แพ็กกันครับ นี่อยู่สามสี่ล้านเดี๋ยวคอยดู เขาทำอะไร มาเร็วเฮ้ย เฮ้ยเราซาเป็นเต่าดิ ไม่ อืมเอาแพ็คเปิดก่อนนั่นเฮ้ย สิบรอบ เฮ้ยสิแค่สี่รอบสิบรอบเหรอ วัดเจี๊ยบเลย สิบแพ็คสิบแพ็ค โอเค
You wanted to bring out the Kongsuk of old, and that's exactly what we saw. Talk to us a little bit about that.
แล้วเราสุ่มเอาเพชรนะ
You came out and just turned things on for all the rest
เราสุ่มแพ็ค
นะครับอยากคุยกันหน่อย
สองพันเปิดไปดูกัน
ตอนแรกเนี่ยในจังหวะที่เรา
ดูจะได้กี่เค ได้กี่เคคือดีอืม เอาดีเอาดี เฮ้ย อืม ว่าเอาดีอ่ะ เออยูนิคอร์นรัน
ยกแรกครับ ผมก็จะเป็นไหนครับไม่ได้โดนโดนหมัดหมัดอะไรเหมือนกันครับครับแล้วผมก็ กลับมา อยู่ในเกมได้ครับผม
Yes, on the first round, I did some mistake and I absorbed some shots. But the
บราซิล เฮ้ยจากคนนี้
I
โอ้ยทำไมหมดแล้ว
followed that game plan
ไม่อยู่แล้วตอนนี้
It was an electrifying fight. This
ผมเป็นตัวสำรองไว้ก็ซีม
feet. It was explosive, and the Kongsuk of old was a bonus winner. So how about we get this new Kongsuk also?
เอาละ สองร้อยยี่สิบล้าน นี่ผมส่งไปยี่สิบล้านแล้วเราก็ส่งแพ็คสี่พันอีก
ครับขอบคุณ
โอเคเราส่งแพ็คไปแพ็คเดียว
ขอบคุณ ลูกพี่ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับวันนี้ที่มาเชียร์ผมครับผมวันนี้ ผมก็ทำได้นะครับ
Thank you so much to Kun Chatri for giving me that bonus and Saw Dechapan Gym. All of them has been supporting me very much. Thank you, everyone. I did it tonight. That's your fifth bonus, young man. And I need
มีเอาพ่อเนี่ยมาผมนี่
คนนะ
เออเอามาไว้กัน
ตอนนี้เราไปขายดีกว่า
เอามาไว้กันเอามาเดี๋ยวเอามาทั้งหมดเลยเอาได้งาม
เราจะเอาไปซื้อตัวอะไรไม่รู้นะ ซี เอ็ม เออ ซี เอ็ม ซี เอ็ม โดยตรง
เอาไปกินบุไหวแล้วหิว
เจ็บตัวตึงนะครับ
แม่ เอาไปอยู่
เพื่อนนะสีเอ้ยขายก่อนดิ
เอาเราต้มถ้าได้ต้มแม่งห่อ
ตัวที่เหมียนแรด
ไปต้มไป ต้องเสื้อเนี่ย
เก้าล้านหรอกแสนหักภาษีไป สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นลิฟต์ผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นอะไรก็ไม่รู้
แม่มันแม่ต้องหายาเอามาทาให้มันนะแม่
ร้อยถึงร้อย ห้า
ยา อะไรนั้นลดนะเนี่ย
ตำแหน่ง
ก็ให้เป็นอ่ะ
ซี
แม่มันต้อง
เอ็ม
หนาวมาแม่อยู่นี่น่ะ
ตั้งกองกลางเลย บันทึก ทีม
ก็ไม่หออย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่ทีมนี้เอา เอาอีกห่า
โย โยก่อนนี่
มาบอก
รับไปละ
แล้วนี่กันทำไม
นี่ดูป่ะ
หลังนี่เลย
โปรแกรมเอออะไร ไอคอนเป็นลองนอ
ไม่ร้ายไหนไอ้คน
ทีโร่
มันต้องลุ้มเลยคือขาวๆเลยไล่ดอกไม้นั่นหรอเอาบ้านหัวแรง
แล้วก็ ยูมาส
ฮะเอามาห่มจัดแรงอันนั้นอ่ะ
นอน
ที่กูวานอ่ะ
แล้วก็
รุดรุด
เออเลือกตำแหน่ง
ถ้าอยู่หลายคุณต้องให้
โอ้โหพัน
หนาวหนาวที่หายเลยมันมากละเออ เอามาโม่คนผืนนะอันอ่ะที่รถอ่ะ
ไปแล้ว แพงสุดสองพันห้าร้อยล้านเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
สุดเก้าหกร้อยล้าน
แล้วเราคนผืนอ่ะ
สามร้อยหกสิบล้าน
ทำไมมา แล้วเขาล้มอย่างเย็น
เราตังห้าสิบล้านเลยนะโอ้โห
บอกว่าสีล้านกูละ เอาผืนเดียวโอ้
โอ้โถน่าสิบล้าน น่าจะคุ้มค่าเนี่ย เอาคนปล่อยขายไปจัง มันก็ต้องซื้อเม็ดเขียวด้วย จะมีเติมสมัยขึ้น นอนที่ฝน ร่วงหล่นออกฟ้าแต่ว่าภาวนาว่าเธออย่าท้อใจ น้อย เออเดี๋ยวไปกันอ่ะซื้อกัน ราคาเดี๋ยวถึงเดี๋ยวราคาขึ้น
กูว่าแล้วมันน่าจะเอาหน้าอ่ำยายส่งมา
ว้าว
ตลอดเลยไอ้สมยศประชาแบกกะ
ชา
ใช่แล้ว
ลองบอกเขา
แก้วหงเลย
อือฮึ
มาใกล้ผมเลย
ห้าสิบสี่ล้านเพิ่งซื้อมา
เฮียใกล้ผมเลยอ่ะ
ไม่อยากขึ้น
ไม่ชอบใจผมกะ
เอาเป็ดหรือเปล่า
เพื่อน เพื่อนถึงหมอ
นึกตัวสำรองแล้วก็ปล่อยก็ได้ ต้องก็เจ็บ ไม่ใช่มาสี่พันวะ ที่เหลือคืออะไรไม่รู้อะ ไม่มีสี่พันจริงดิ สี่พันมาเถอะครับ อืมจบมีห้าตอนไหน สมพักเนื่อน อ๋อต้องแกล้งลืมลืม ขอ ร้อย สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า ยังไม่เคยได้ภารกิจนี้เฮ้ย ประเทศนี้เคยมีตัวประมาณร้อยสามทีมเลยตัวอะไรเฮ้ย ตัวตึง เฮ้ย อะไรไม่รู้ตัวตัวโซนปีดีก็ดีเถอะ อาร์ ดับเบิลยู โคตรตึงเลยโคตรดีใจเลยมากมากเลย ฟิลโฟเดน นะเจอแล้ว ปกติเล่นเลโบอะ ไม่ซื้อไม่ซื้อหรอก แต่เรนโบว์ มันไม่ต้องเปลี่ยนกันนะ ปกติผมเล่นแต่เรนโบว์ใครซื้อสกินก็ไปซื้อได้นะครับ แต่ผมอยากเล่นเรนโบว์มากกว่า คือบอลมัน มาดูของบอลหน่อย อ๋อบอล เรนโบว์เรนโบว์ อ๋อ ฟิลโฟเดนออกไปซ่า ตอนนี้ของซอนเคินมิวเฮ้ยซอนเคินมิน จะอีกรอบขอตัวร้อยสามได้ไหม ตัวละสามร้อยสี่ร้อยห้าได้ไหม ได้ไหมอีเอ ได้ไหม ได้ไหมครับเออ ดีดีเอส อี ได้ไหมครับ ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า เปิดเลย สี่ร้อยเหรอ แอล เอ็ม นำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ได้ มารถนี่ก็เจ็บมั้งไอ้กระซนอะตอนเนี้ย ใช่ไหมเออดีกว่าซน น้องเรา ตัวมันคือสองตัวให้
น้องใหม่ในวันลุมพินีครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกของเขา สู้ศึก พี ซี มวยไทย นักชกวัย ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปดปอนด์ครับ
ไปไปไป
เจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัม สู้ศึก
การส่งบอล กาก้าครับรีวิวกาก้าไปแล้วใครแล้ว ตอนนี้จะรีวิวปีขวาตัวใหม่ครับ ที่เพิ่งซื้อมาไอ้ยพี่ที่สุ่มได้มา แล้วก็แนะนำ ซี เอฟ ได้ทำไมผมบอกมาดี เพราะว่าไอดีผมก็ยังใช้อยู่ไอดีเพื่อนผมก็ยังใช้เลย เพราะแค่เอาไปเลย พอเจียวจวดจวดเลย ความเร็ว โอ้ยจะร้องเอาแบบเนี้ยคือไม่อยากไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะไรนะ อืมสักห้าวิว เปิดตัวเองบ้าง นะสกิลเสริมโคตรดีนะ การตั้งรับมีเหรอ เอาการส่งบอล
เขาก็หวังเหลือเกินครับว่า อยากจะชกในวันลุมพินีเพราะว่าสไตล์ของเขานี่ก็เหมาะ
อ่าทางซ้ายก็ตามนี้ นี่หลังอะไร
ตัวได้สวยขนาดไหนครับ การชก
ขวาเออดีดี
ซึ่งวันนี้เจ้า เพชรนาย่าบางแสนไฟท์คลับก็มาครั้งแรกและก็รับโบนัสไปแล้วด้วย ก็ต้องมาดูนะครับว่าสู้ศึกครั้งแรก ผลงานจะเป็นอย่างไรครับ
นี่ก็ผิด
ก็มาเร็วนะครับสู้ศึกปัจจุบันอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง อายุน้อยกว่ากฤษเพชรปีเดียวนะครับกฤษเพชร ยี่สิบสี่ ถูกคู่ครับคู่นี้
ไป อืมจริงโคตรดีเลย อืมแต่ก็ดีไปรีวิวกัน ไปรีวิวปีขวากันนะครับอืมผมไม่ค่อยถนัดปีขวาไม่ใช่เหรอครับจริงอะ แจกอะไรบ้างวะจะเปิดอ๋อคือคือไม่ทำจะทำ
แนะนำตัวก่อนนะครับกฤษเพชร ซี เค แสนชัยมวยไทย
อ๋อไม่อยากเล่นนะครับเจอ อี เอ ไม่อยากเล่น ถ้าเกิดตัวร้อยห้าอาจจะเล่นละ อี ร้อยตัวร้อยห้ากัน อะไรยี่สิบมันก็ได้เก็บ มาฟรีแบบสองพันห้า
เมื่อกี้มองอยู่
หัวค่อนข้าง ว้าวเจอทีพี่สูสีกันมากเลยนะครับสูโคตรสูสีเลย ครับ โคตรสูสีเลยการตั้งหลักผมโคตรกาก ดูดิกองหน้ากองกลางโคตรโหด กองกองหลังอย่างกากจะได้กองหลังฟรีอ่ะจี จะได้กองหลังฟรีอ่ะเออ กองหลังผมอะไรไม่รู้แฮร์รี่แม็กกวยอ่ะ เย้ซีมยีด แอสดีใหม่ด้วยนะ ดูถูกซีเอ็มใหม่อ๋อกากาตูลี่ โอ้ตึงๆเราตึงๆเลยเราต้องตึงๆ เรามารีวิวเนี่ยโอ้ข้อเสียคือสกิลไม่สี่ดาวซะด้วยแหวกโอ้แหวกไม่ทัน ดัก อ๋อวิ่งช้าเนี่ยมันจะวิ่งช้านะ มาละดักได้ละ อ๋อตัวไม่เข้าเลย จะรีวิวกองกลางตัวเองหรือว่ารีวิวทีมเขากันแน่ที เฮ้ยมีตัวแยกได้เอ้ยมีแยกได้ นี่ครับหนูรอบหลาย ขวาครับขวา เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง ไปขวาหักหลบหักหลบอีกหักหลบอีกครับไปขวาโคตรเหลี่ยม เหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวา เหลี่ยมมาก เหลี่ยมไม่ได้ ได้หนุ่มได้หนุ่ม เอาวนเห็นไหม เนี่ยมันจะมีตัวที่พลังวิ่งซิบวนก็เราก็ส่งแบบโคตรโล่งอะ สับปีขวานะ เนื้อส่งปีขวาก็ส่งไปนี่ โอ้ ตัวยิงสกัดได้อีกแล้ว โอ้ยตะกี้กองหน้าเป็นสีขาว ไม่หลุดเดียวหรอกใช่ไหมใช่ไหมนะไม่หลุดเดียวหรอก เนี่ย กองหน้าที่โคตรถึงขนาดนี้ เอา กดท่าไปแล้วอ่ะ โอ้เอาเอาเดี๋ยวไปดูเขาอีก หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอ้สุดจะน่าหน่อย เขามาสอบแม่งเลยเฮ้ยเข้าเฉยโคตรคม คมจัดคมจัดตอนนี้คมจัดคมจัดครับถ้าผมฟูถ้าเป็นในภาพผมไม่ฟูเลยตัวนี้คมครับตัวนี้คม ไม่ว่า อาร์ ดับเบิลยู บราซิลอะไรแบบ ปั่นจากที่โคตรไกลฮะแหวกโคกาก ว่าสามเหลี่ยมนะ ลอยไป เซียอีกแล้วแม่งไปเซียซีเป็น โอ้ยได้ละอ๋อ ไม่เป็นไรเราดักได้ มาหลอกคนครับเอ้ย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 ฟ้าฟ้าดิครับเจ้าดิจ้า จริงแม่ง ให้ผมยิงเล่นนะไม่ยิงเข้าอยู่แล้ว โอ้นึกว่าแม่ถ้าเกิดแบกได้ก็หวานเจี๊ยบอ่ะ โอ้ซ่าหลาย
อย่างลูก
ไปมาไปมาปลอดภัยสังคมเสียพลังการใครใครแล้วคือพ้องกาก้า ตัวอะไรไม่รู้แต่กล้องหน้าคนนี้แล้วกันอะ หักหลบไม่ทัน หักหลบไปตัวละครอะไรไม่รู้อะมันหักหลบไม่ค่อยทันนะโอ้โห
ซ้ายก็โดนขวาก็โดนครับ
ไม่ไม่ทันอีกแล้วเอ้ยได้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  ส่งตรงไปเลย
ธรรมชาติสัญชาตญาณ
เออกองกลางกองกลางเลี้ยงเดียว
Fifty-four seconds in the first round. Your referee has
ยิงหรอครับ ไม่เฮ้ย ฮึบ หลบก่อนหลบก่อน กองกลางบอกทำประตูโชว์ เอาเว้ยช็อตอย่างที่ไกล โอ้ยยังไม่ติดเลยเหรอ
ในสังเวียนวันลุมพินีครับ มาช้าแต่มาครับ เนี่ยครับ ไม่ท้อสักอย่างครับชัยชนะจะเป็นของคุณแน่นอนครับ
ไม่กูวิ่งจะเอ้ยแต่ตัวหมดแรงยากนะอ๋อ กำลังชมเลยตัวหมดแรงยากโอ้ยใบเหลืองไหม ไม่
I gotta tell everybody here
ไม่กลัวไม่ค่อยกลัวไม่ต้องกระโดดก็ได้ครับเนี่ย
he would knock out Susuk in the very first round.
โค้งไกลเฮ้ยส่งต่อแล้วครับ กาก้ากาก้า เรียบกาก้าครับกาก้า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 ก้าก้าซัดเข้าขวาไปวันที่คมคมสามเหลี่ยมเลยครับดูกัน
ในยกแรกและก็ทำได้จริงๆตอนนี้รู้สึก
กาก้ากาก้ากาก้า
ก็กดดันมาหลายวันมากครับ
เมื่อกี้ไปปีขวาจะชูเหรอ
ครั้งนี้ผมก็
ตัวโคตรกาก
พ่อแม่แล้วก็ลูกพี่
เฮ้ยทำท่าแมสซี่ด้วย โอ้คนเปลี่ยนนะโคตรแต่ละทีกากาก กากาแบบแล้วเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
To give it my all for my team and my family.
อย่า ส่งสูงแม่ง
Way to turn it around.
บอลครับ
Talk to us a little bit about the game plan. Why were you
อ๋อ
confident in being able to knock him out in the first round? ก็เป็นการชัยชนะครั้งแรกของเราที่สวยงามมากๆนะครับ
หมดเดียวครับหมดเดียว
แต่อยากจะถาม
ฟังเราครับ
มั่นใจ
ไม่หักหลกเร็วๆแบบนี้ล่ะ ลกๆแบบเนี้ยโอใช่แบบช้าๆปั่นโอ้ขนาดเข้าซ้ายก็ไม่โบกโอ้ย
ก็ผมว่าหมัดผมหนักอยู่แล้วครับ ถ้าผมมั่นใจพลังหมัดของ
น้ำเบอร์เก้าเก้า
I know
แล้วปีกผมยังมีไม่ถึงร้อยคนเลย
so I know I'm confident in it. Could have been all those rounds you were doing with your boy Tom
ของหน้าหมดเลยง่ายขึ้น
Your entire team is excited
กองหลังพวกกองหลัง
but I know they're gonna
ขีดฟ้าเต็มคาราเบล
when they find
แต่แบกคนเห็นไหม
three hundred
เห็นไหมแบกได้ง่ายโคตรง่ายเลย แกเล่นแบบนี้ซัดไปสองประตูโคตรง่าย
โบนัสจากบอสชาตรี
บ๊ายบายครับคุณ